เมื่อชาวเขมรตั้งคำถามว่าเหตุใดประเทศไทยถึงทิ้งห่างเพื่อนบ้านได้ในด้านของการพัฒนา ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1960 เป็นต้นมา สิ่งที่ผมเห็นเกี่ยวกับภาพของกรุงเทพมหานครในยุคนั้น มันก็ไม่ได้แตกต่างจากพนมเปญที่เห็นในยุคเดียวกันเลย เผลอๆผมกลับคิดว่าพนมเปญเป็นเมืองที่มีการจัดวางออกมาดีมากกว่าซะอีก ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็มีความเห็น 2 มุมมองที่เข้ามาให้ความเห็นเช่นเคยนะครับ ในมุมมองของคนที่โต้แย้งนะครับ ก็บอกว่าหากย้อนกลับไปดูในปีที่คุณหมายถึงตั้งแต่ 1960 1970 เป็นต้นมาในช่วงยุคสมัยนั้นนะ การพัฒนาของทั้งสองประเทศ GDP ต่อหัวมันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะทิ้งห่างกันเป็นช่วงตัวอะไรขนาดนั้น โอเค มันยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าระดับใกล้เคียงกันได้ แต่สิ่งที่คุณต้องดู ต้องดูในยุคถัดมาจากนั้นต่างหาก มันตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิงเลย แต่อย่างไรก็ตามในยุค 1970 นะ เท่าที่ผมจำได้และผมเคยเห็นภาพกรุงเทพในยุคสมัยนั้นมาอยู่บ้าง ผมคิดว่ากรุงเทพในยุคสมัยนั้นก็มีการพัฒนาที่เริ่มจะสูงกว่าพนมเปญแล้ว เอาจริงๆเมืองของพวกเขานั้นขยายใหญ่ออกไปได้มากกว่าตั้งแต่ในยุคนั้น แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากถ่ายภาพออกมาพนมเปญในยุคเดียวกันเองนั้นดูดีมากๆ ด้วยความที่ผังเมืองเป็นระเบียบมากกว่า การจัดวางผังเมืองนี่แหละทำให้เวลาถ่ายภาพออกมาแล้วตัวเมืองก็ดูทันสมัยดูเป็นระบบระเบียบเมื่อเทียบกับกรุงเทพในยุคเดียวกันที่อาจจะดูสเปะสปะมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามผมก็มองว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ใหญ่กว่าตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว แต่ระดับการพัฒนาอาจจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือในยุคถัดมาหลังจากนั้นเพียง 10 ปี 20 ปีถัดมาต่างหาก หลังจากที่มีการลงทุนของต่างชาติเข้ามาในไทยเยอะขึ้น คุณจะเห็นได้เลยว่าโครงสร้างพื้นฐานนั้นทิ้งห่างไปไกลในแบบที่ว่ามันรวดเร็วจนคุณตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียว ถ้าคุณเคยไปกรุงเทพเมื่อ 20 ปีที่แล้ว แล้วก็ไปกรุงเทพอีกครั้งในยุคเดียวกันถัดมา คุณจะเห็นได้เลยว่าทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ความรู้สึกนั้นคล้ายๆกับในเวียดนามณตอนนี้เลยที่โครงสร้างพื้นฐานก็กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาวิเคราะห์ว่า การเจริญเติบโตการพัฒนาของไทยนั้นเติบโตไปเรื่อยๆ ในแบบที่ไม่ได้หยุดชะงัก แม้จะดูในยุคเดียวกันจุดเริ่มต้นของตัวเมืองการพัฒนาเคยอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน แต่การเติบโตอย่างเรื่อยมาของไทยตลอด 50 ปีที่ผ่านมา ในบางช่วงผมไม่คิดว่าไทยแค่เติบโตแบบเรื่อยไปซะด้วยซ้ำ แต่เป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย แต่สำหรับผมคิดว่าไทยนั้นเติบโตน้อยกว่าที่คิดเอาไว้ซะด้วยซ้ำ ในความเป็นจริงผมคิดว่าถ้าเป็นประเทศอื่นๆ พวกเขาอาจจะมีศักยภาพและก็ใช้ประโยชน์จากการเติบโตอย่างต่อเนื่องและไปได้ไกลกว่านี้ แต่ถ้าประเทศไหนอยู่ในจุดเดียวกันกับไทย ผมเชื่อว่าก็ทำได้แบบนั้นเหมือนกัน อย่างที่เห็นที่เกิดขึ้นกับเวียดนาม เวียดนามได้รับโอกาสนั้นคล้ายๆกับไทยในยุคก่อนหน้า เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เองผมมองว่าไม่ว่าจะประเทศไหนถ้าได้รับโอกาสในลักษณะคล้ายๆกัน และมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ยังไงตัวเมืองก็สามารถพัฒนาทิ้งห่างอีกประเทศที่อาจจะเดินได้ช้ากว่า มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ขณะที่ความเห็นอีกบางมุมนะครับก็บอกว่า ผังเมืองที่ดูดีของพนมเปญส่งผลให้ตัวเมืองนั้นดูมีการพัฒนาในระดับที่เทียบเท่ากับกรุงเทพได้ในยุคเดียวกัน มันน่าเสียดายที่เราไม่สามารถเติบโตแบบต่อเนื่องได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าเราได้รับโอกาสเดียวกันและเจริญเติบโตได้อย่างราบรื่นแบบไทย ความเจริญของพนมเปญทุกวันนี้ก็คงไม่แตกต่างจากกรุงเทพ แต่เรื่องนี้เองนะครับมีคนเข้ามาโต้แย้งว่า มันมีสิ่งที่แตกต่างกันอยู่นะ การพัฒนาอาจจะเป็นได้แบบกรุงเทพแต่ขณะเดียวกัน เมืองอย่างกรุงเทพจะเป็นเมืองที่ใหญ่กว่าอย่างแน่นอนสำหรับผมคิดว่ากรุงเทพนั้นเป็นเมืองที่ใหญ่กว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ดังนั้นการพัฒนาในระดับที่สูงกว่าก็ยังเป็นกรุงเทพอยู่ดี แต่ก็มีความเห็นเข้ามาโต้แย้งนะครับ ก็บอกว่าแต่ GDP ต่อหัวก็อาจจะใกล้เคียงกันก็เป็นได้นะ ผมคิดว่าคงไม่แตกต่างกันมากนักในยุคเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม ผมรู้สึกว่าเมืองของไทยในยุคนั้น มันดูแออัดหนาแน่นมากๆ ในขณะเดียวกันพนมเปญดูเป็นเมืองที่น่าอยู่กว่ามาก คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับเขาก็บอกว่ามันก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ได้อยู่แล้ว เพราะการวางผังเมืองนั้นค่อนข้างดีมากๆเลย หากจะพูดถึงระบบผังเมืองพนมเปญยังดีกว่ากรุงเทพแม้แต่ในตอนนี้ก็ตามก็ยังดีกว่า ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่า ได้ยินว่าในยุคเดียวกัน GDP ของไทยต่อประชากรนั้นน้อยกว่ากัมพูชา ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าในปีไหน แต่นั่นเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเมื่อนานมาแล้ว แต่มาดูตอนนี้สิทำไมพวกเขาถึงฉีกหนีไปไกลได้ แค่เติบโตอย่างต่อเนื่องอย่างนั้นเหรอ มันสามารถสร้างความแตกต่างได้ขนาดนี้เลย โดยก็มีคอมเมนต์เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่า แม้ว่าในยุคเดียวกันจะ GDP ต่อหัวในระดับใกล้เคียงกัน หรืออาจจะมีช่วงที่กัมพูชาแซงขึ้นมาบ้างเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากคุณดูที่การพัฒนาทั่วประเทศไม่ได้ดูแค่กรุงเทพกับพนมเปญ คุณจะเห็นได้ว่าการเดินทางไปทั่วประเทศไทยนั้นสะดวกกว่ากัมพูชาตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว ซึ่งหลายๆคนมักจะเจาะจงไปที่พนมเปญซึ่งก็ดูเจริญ ดูระบบผังเมืองดีเมื่อเทียบกับกรุงเทพในยุคสมัยนั้น แต่อย่างไรก็ตามถ้าจะเทียบโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศ ประเทศไทยนั้นเดินทางได้ดีในระดับที่พร้อมที่จะรับการลงทุนจากต่างชาติเข้ามา อย่างไรก็ตามต่อให้อยู่ในยุคเดียวกัน การลงทุนของต่างชาติก็เลือกประเทศไทยมากกว่ากัมพูชา และก็มากกว่าเวียดนาม เหตุผลนั่นก็เป็นเพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานของพวกเขาค่อนข้างจะพร้อมกว่า มันส่งผลต่อการขนส่งที่ง่ายกว่า การเดินทางที่ง่ายกว่าตั้งแต่ยุคสมัยนั้น เพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบแค่พนมเปญที่มีผังเมืองที่ดูดีมากๆ และเมืองก็พัฒนามากเทียบกรุงเทพได้ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย เราต้องดูภาพรวมของทั้งประเทศณตอนนั้นด้วย โครงสร้างพื้นฐานของไทยก็เหนือกว่าเพื่อนบ้านอยู่แล้ว ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่า แต่ผมเชื่อว่ากรุงเทพยุคนั้นน่าจะพัฒนามากกว่าพนมเปญแล้วนะ แต่อย่างไรก็ตามการเก็บภาพเกี่ยวกับเมืองไทย อย่างกรุงเทพในยุคสมัยนั้น มักจะไปเก็บภาพที่มีความเป็นเอกลักษณ์แบบดั้งเดิม พวกเขามักจะไปถ่ายในวัดวาอาราม หรือไม่ก็เป็นสถานที่ที่เป็นบ้านเรือนของผู้คนที่เป็นบ้านไม้สไตล์เก่าๆ แต่อย่างไรก็ตามในย่านที่มีการพัฒนาสูงสุดของไทยณตอนนั้น ผมเชื่อว่ามันยังสูงกว่าพนมเปญอยู่ดีนะ ในขณะที่พนมเปญด้วยความที่มีการจัดวางผังเมืองเป็นอย่างดี การถ่ายภาพการเก็บภาพออกมานั้นก็ดูดีมากๆ เหมือนเมืองในยุคสมัยใหม่ของยุคสมัยนั้นได้เลยทีเดียว เมืองก็เลยดูเจริญดูเป็นระเบียบม มากๆ ขณะที่กรุงเทพจะดูเป็นความคาดเดาไม่ค่อยได้มากนักเกี่ยวกับเส้นทางพวกเขาค่อนข้างดูซับซ้อน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่มีในตัวเมืองของกรุงเทพผมเชื่อว่ามีการพัฒนาในระดับที่สูงกว่าพนมเปญตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือมหาวิทยาลัยชื่อดังของไทยก็อยู่มาตั้งแต่ยุคสมัยนั้นอยู่แล้ว และก็มีหลายแห่งมากๆด้วยที่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพและใกล้เคียง นอกจากนั้นยังมีโรงพยาบาล การเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่า เพียงแต่ว่าในยุคสมัยนั้น มันอาจจะไม่เห็นโครงสร้างพื้นฐานที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างกันมากนัก นอกจากเรื่องของตึกรามบ้านช่องถนนหนทางเล็กๆน้อยๆก็เท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามความเปลี่ยนแปลงมันเริ่มมาในยุคถัดมาที่โครงสร้างพื้นฐาน โครงการใหญ่ๆเริ่มเกิดขึ้นในกรุงเทพของไทย หลังจากนั้นพวกเขาก็สร้างความเปลี่ยนแปลงและก็ฉีกหนีไปได้เรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตาม หากเราเทียบพื้นที่ในชนบทยังไงไทยก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่าอยู่แล้ว ย้อนกลับไปในยุคเดียวกัน การเข้าถึงไฟฟ้าของไทยในยุคนั้นก็ทำได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าส่วนที่เราพอจะเทียบเคียงได้มีเพียงพนมเปญเท่านั้น แต่ถ้าจะบอกว่าภาพรวมทั้งหมดเทียบเคียงกับไทยได้เลย มันก็คงไม่ถึงขั้นนั้น มิฉะนั้นเราคงจะเจริญกว่าเวียดนามในยุคนั้นไปแล้วสินะ ถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าเราเทียบเคียงกับไทยได้ ก็แปลว่าเราก็คงจะเจริญกว่าเวียดนามไปด้วย โดยก็มีคอมเมนต์ถัดมานะครับ ก็บอกว่าถ้าคุณได้เทียบกับไทยในยุคถัดมาตั้งแต่ 1980 1990 เป็นต้นมา คุณจะเห็นได้เลยว่าพวกเขาพัฒนาเร็วมากๆ ในช่วงเวลานั้นน่าจะตอบคำถามได้ว่าทำไมพวกเขาถึงทิ้งห่างเพื่อนบ้านได้ เพื่อนบ้านต่างมีปัญหาของตนเอง แต่ว่าไทยนั้นเป็นประเทศเดียวซะด้วยซ้ำที่แทบจะราบรื่นไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในประเทศนั้นก็ถือว่าเล็กน้อยมากๆหากจะเทียบกับเพื่อนบ้าน แต่เอาจริงๆนะผมมองว่าไทยเป็นประเทศที่แข็งแกร่งกว่าเพื่อนบ้านตั้งแต่ไหนแต่ไร เป็นประเทศที่ใหญ่กว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ผมเกิดไม่ทันในช่วงยุค GDP ต่อหัวของกัมพูชาเทียบเคียงกับไทยได้ หรืออาจจะแซงหน้าได้ในบางช่วงเวลา ผมเกิดไม่ทันในยุคนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมเห็นตั้งแต่ยุคที่ผมเติบโตขึ้นมา ผมเห็นได้เลยว่าไทยนั้นมีการลงทุนเข้ามาอย่างมากมาย โรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นอย่างมากมาย จนกระทั่งต้องรับแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเข้าไปด้วย คุณคิดดูเอาแล้วกัน ผมก็ไปอยู่ในยุคที่การไปทำงานที่เมืองไทยนั้นมีค่าแรงที่สูงกว่ามากๆแล้ว แต่อย่างไรก็ตามผมก็มีข้อสังเกตว่าพวกเขาก็ฉีกหนีไปเรื่อยๆ จากการขึ้นค่าแรง ที่เริ่มจะทิ้งห่างเพื่อนบ้านออกไปไกลเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จากวันแรกที่ผมเคยไปทำงานที่เมืองไทยค่าแรงจนถึงยุคปัจจุบัน มันน่าจะขึ้นมาเกือบ2เท่าตัวตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้าไปแล้วสำหรับผมนั่นถือว่าเป็นการขยับอย่างรวดเร็วมากๆในช่วงเวลาไม่กี่สิบปีเท่านั้น ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็วิเคราะห์ในเรื่องที่พนมเปญเคยดูทันสมัยดูเจริญเท่ากรุงเทพในยุคตั้งแต่ 1960 นะครับ คนนี้ก็วิเคราะห์นะครับว่าแต่ถ้าคุณดูภาพในตัวเมือง คุณจะเห็นได้ว่าจำนวนรถยนต์ที่วิ่งอยู่บนท้องถนนในยุคสมัยนั้นกรุงเทพนี่แทบจะเต็มถนนกันตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว มันแสดงให้เห็นอะไรรู้ไหมกำลังซื้อของผู้คนและจำนวนที่เยอะกว่า ผมคิดว่าผู้คนในกรุงเทพนั้นเข้าถึงรถยนต์ได้มากกว่าจำนวนรถยนต์ในพนมเปญแม้ว่าเมืองจะมีผังเมืองที่สะอาดดูเป็นระเบียบ แน่นอนจำนวนรถยนต์ที่น้อยก็ยิ่งทำให้เมืองยิ่งดูพัฒนาดูเป็นระบบระเบียบไปกันใหญ่ แต่เอาจริงจำนวนรถยนต์การใช้รถยนต์ความนิยมของรถยนต์ในกรุงเทพนั้นสูงกว่าพนมเปญตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า ผมถึงได้บอกว่าต้องดูภาพรวมทั้งประเทศด้วยไง ในยุคสมัยนั้นไทยเดินทางไปทั่วประเทศได้แล้ว สามารถขับขี่รถยนต์ไปที่ไหนทั่วประเทศได้เลยในหัวเมืองหลักๆ ไปได้ทุกภูมิภาค พวกเขามีถนนลาดยางมีทางหลวงที่กระจายออกไปยังภูมิภาคต่างๆ และเส้นทางนะไม่ใช่น้อยๆเลยเดินทางทั่วถึงไปทั่วประเทศได้เลย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้คนใช้รถยนต์กันมากกว่าตั้งแต่ยุคนั้นด้วย เพราะการเดินทางถนนหนทางนั้นสามารถใช้งานได้จริง ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า แต่จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังเชื่อว่าผังเมืองของพนมเปญนั้นดูดีกว่าผังเมืองของกรุงเทพนะ จะเห็นได้เลยว่าแม้ว่าสิ่งปลูกสร้างอาจจะไม่ได้มีการลงทุนอย่างมหาศาลแบบในกรุงเทพ แต่พอวางในผังเมืองที่ดี มันก็ออกมาดูดีได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนอย่างมหาศาลเลย คุณสังเกตในโซนที่มีตึกสูงๆ คุณจะเห็นได้เลยว่าพนมเปญนั้นดูดีกว่ากรุงเทพซะอีก ซึ่งคอมเมนต์ที่โต้แย้งกันนะครับก็เข้ามาบอกนะครับว่าผังเมืองดูดีกว่าก็จริง เมื่อมองไกลๆเห็นตึกเรียงกันสวยๆเป็นระบบระเบียบ สิ่งปลูกสร้างอาคารบ้านเรือนอะไรต่างๆ ดูวางเป็นระบบระเบียบ แต่อย่างไรก็ตามในด้านของความสะอาดเห็นทีว่ากรุงเทพตอนนี้น่าจะเน้นไปที่การจัดการความสะอาดของตัวเมืองได้ดีกว่าแล้ว นอกจากนั้นห้างสรรพสินค้าที่หรูหราก็ส่งเสริมตัวเมืองให้ดูดีมากกว่าพนมเปญแล้วด้วย อย่างไรก็ตามแม้ว่าผังเมืองจะไม่ดี แต่สิ่งปลูกสร้างพวกเขาดีกว่านะผมมองว่าอย่างนั้น สิ่งปลูกสร้างที่หรูหราเจอได้ในกรุงเทพบ่อยกว่า มันรับกับโครงสร้างพื้นฐานที่มีของภาครัฐด้วย คือถึงแม้ผังเมืองจะไม่ค่อยดี แต่เมืองนั้นออกมาดูดีกว่าพนมเปญนะตอนนี้แล้ว จะเห็นได้ว่ามีคนทำความสะอาดในพื้นที่ต่างๆ ในภาคส่วนของภาครัฐเองภาคเอกชนก็ด้วยเช่นกัน ถนนหนทางนั้นจึงดูสะอาดกว่า แม้ว่าผังเมืองจะไม่ได้ดีก็ตาม โดยก็มีคอมเมนต์ถัดมานะครับก็เปิดประเด็นมาเพิ่มเติมนะครับว่า เหมือนกับว่ายังไม่มีคนพูดถึงการเติบโตที่ฉีกหนีของไทยจากเพื่อนบ้านไปเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวกันเลย การท่องเที่ยวคืออีกส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมไปมากกว่าภาคของการผลิตภาคของการลงทุนที่เข้ามาในประเทศ คุณคิดดูเอาแล้วกันว่ามีต่างชาติมากมายเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทย ในขณะที่เพื่อนบ้านนั้นอาจจะหยุดชะงักอยู่กับอะไรบางอย่าง ทั้งลาวกัมพูชาเวียดนาม ไม่สามารถที่จะทำการท่องเที่ยวได้ในยุคที่ไทยเริ่มต้น แต่ไทยเริ่มสตาร์ทกับสิ่งนี้และเติบโตได้ ก็ไม่ต้องคาดเดายากเลยว่าทำไมถึงสามารถเจริญเติบโตฉีกหนีเพื่อนบ้านออกไปไกลได้ เพราะพวกเขาเริ่มต้นจากภาคการท่องเที่ยวก่อนใครในภูมิภาคนี้ด้วยเช่นกัน และนั่นก็เลยทำให้ไทยยังเป็นเบอร์หนึ่งจนถึงทุกวันนี้ โดยเรื่องนี้นะครับมีคนเข้ามาให้ความเห็นเพิ่มเติมนะครับ ก็บอกว่า ต่อให้เพื่อนบ้านไม่หยุดชะงักหรือติดปัญหาอะไรใดๆ ผมเชื่อว่าเพื่อนบ้านแต่ละประเทศไม่สามารถทำท่องเที่ยวได้พร้อมๆกับไทยในยุคนั้นอย่างแน่นอน คุณลองดูในยุคสมัยเดียวกันกับไทยเลย คุณจะเห็นได้เลยว่าการเดินทางของไทยนั้นค่อนข้างพร้อม แล้วก็สามารถไปในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ได้อย่างสะดวกแล้วตั้งแต่ยุคนั้น ขณะที่เวียดนามเองคุณคิดดูแล้วกันต่อให้เวียดนามพร้อมที่จะทำการท่องเที่ยวในยุคเดียวกันกับไทย แต่การเดินทางไปแหล่งท่องเที่ยวของเวียดนาม ถนนหนทางหลาย ๆ แห่งนี่ยังเป็นดินแดง ทางลูกรังหรือไม่ก็เป็นถนนขรุขระที่เดินทางได้อย่างล่าช้าอยู่เลย แต่ถนนที่เมืองไทยนั้นเป็นถนนลาดยางที่สามารถทำความเร็วได้แล้วตั้งแต่ในยุคนั้น นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเชื่อมโยงไปแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพัทยาไปที่หัวหินหรือที่ไหนก็ได้ที่พวกเขาต้องการได้อย่างสะดวกซึ่งสามารถเชื่อมโยงจากกรุงเทพไปได้เลย ทีนี้ก็ยังไม่ต้องไปพูดถึงลาวหรือกัมพูชา เรายังไม่มีแม้แต่แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่ดึงดูดผู้คนได้จากทั่วโลกด้วยซ้ำแต่ไทยเองนั้นมีพัทยาตั้งแต่ในยุคก่อนหน้านั้นแล้ว ในช่วงสงครามเวียดนามพัทยาของไทยนั้นก็เริ่มเป็นที่รู้จักแล้วตั้งแต่นั้น แต่ทีนี้คุณคิดดูเอาแล้วกันว่ามีเมืองไหนในแถบเพื่อนบ้านที่มีชื่อเสียงได้เหมือนพัทยาบ้าง มันอาจจะมีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นที่แวะเวียนจากผู้คนจากทั่วโลกตั้งแต่ยุคถัดมาจากนั้นเป็นต้นมา มันแตกต่างกันมากเลย ไทยเริ่มต้นจากการมีชื่อเสียง เมืองท่องเที่ยวของพวกเขา นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงกรุงเทพด้วยนะ กรุงเทพก็เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงแล้วนับตั้งแต่บัดนั้น โดยก็มีคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่า กว่าที่เพื่อนบ้านจะสามารถปลุกปั้นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นมาได้ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ถูกพูดถึง ประเทศไทยก็มีเมืองท่องเที่ยวหลายแห่งที่มีชื่อเสียงมากๆไปแล้ว แต่เอาจริงๆผมว่าในยุคนั้นกัมพูชาก็มีนครวัดที่มีชื่อเสียงมากกว่าพัทยาอีกนะ ผมคิดว่าพัทยานั้นเป็นที่รู้จักในภายหลังหลังจากนั้นซะด้วยซ้ำแต่นครวัดนั้นโด่งดังกว่าใครเพื่อนตั้งแต่ยุคนั้นอยู่แล้วเหล่าบรรดาคนดังเหล่าบรรดาคนมีชื่อเสียงในระดับโลก ก็มาที่นครวัดกันเยอะมากๆ ผมคิดว่านครวัดของเรานั้นโด่งดังมากกว่านะ ซึ่งคอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าคุณก็พูดถูกว่านครวัดนั้นโด่งดังมาตั้งแต่ยุคอดีตแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่จะมีการทำการท่องเที่ยวกันซะด้วยซ้ำนครวัดก็เป็นที่รู้จักเป็นที่ถูกพูดถึง อย่างน้อยๆก็ในหนังสือก็มีการพูดถึงนครวัดกัน แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยเล่นใช้กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงของพวกเขา คุณคิดดูเอาแล้วกัน ตั้งแต่กรุงเทพโด่งดังทางด้านการท่องเที่ยว มันก็ไม่ต่างอะไรจากการดักนักท่องเที่ยวที่จะไปยังพื้นที่อื่น ๆ ในภูมิภาคแห่งนี้และก็ท่องเที่ยวในกรุงเทพ พวกเขาจับจ่ายใช้สอยใช้ชีวิตท่องเที่ยวในกรุงเทพก่อนที่จะไปในพื้นที่อื่น ๆ หรือแม้แต่นครวัดในกัมพูชาซะด้วยซ้ำ สายการบินในยุคสมัยนั้นมักจะบินไปที่กรุงเทพหรือไม่ก็ที่สิงคโปร์หรือแม้แต่กัวลาลัมเปอร์ นั่นเป็นฮับทางด้านการบิน ยิ่งโดยเฉพาะในบางประเทศที่จะมาที่กัมพูชา หรือไปที่เวียดนาม บ่อยครั้งเส้นทางบินตรงมักจะเกิดขึ้นกับเส้นทางที่บินไปกรุงเทพมากกว่า นั่นก็เลยทำให้ผู้คนมากมายได้มีโอกาสแวะเวียนท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครก่อน ก็เลยส่งผลให้ความนิยมนั้นสูงกว่านับตั้งแต่บัดนั้น ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ตั้งแต่มีความนิยมเที่ยวบินพาณิชย์เกิดขึ้น เริ่มมีการบินไปทั่วโลก ผมคิดว่ากรุงเทพก็เริ่มจะเป็นที่นิยมมากกว่านครวัด หรือสถานที่ต่างๆในกัมพูชาตั้งแต่ยุคสมัยนั้นแล้วนะ เหตุผลมันง่ายมากๆ เพราะว่ามีเที่ยวบินไปที่กรุงเทพเยอะกว่า และพอมีเที่ยวบินไปที่กรุงเทพเยอะ ประเทศไทยเองก็สามารถต่อยอดทางด้านการท่องเที่ยวได้ง่ายกว่าด้วย คุณต้องดูถึงข้อได้เปรียบในส่วนนี้ เอาแค่จุดเริ่มต้นของพวกเขานั้นก็ดีกว่ามากๆแล้ว ขณะที่คอมเมนต์สุดท้ายนะครับพูดได้อย่างน่าสนใจนะครับว่า ถ้ากัมพูชานะครับไม่ติดปัญหาอะไรใดๆเลย แล้วก็เติบโตอย่างราบรื่นแบบไทยแทบจะ 100% เอาแค่เติบโตได้อย่างราบรื่นคล้ายๆกับไทย ทรัพยากรที่มีสิ่งที่มีรวมไปถึงทำเลที่ตั้ง ผมคิดว่าทุกอย่างก็จะไม่แตกต่างจากไทยณตอนนี้ได้เลยทีเดียว ความเจริญก็คงไม่ได้แตกต่างกันมากนัก สิ่งที่แตกต่างก็คือการเจริญเติบโตอย่างราบรื่นก็เท่านั้น ซึ่งในคอมเมนต์ของคนนี้ก็มีคนมาตอบกลับเพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ในมุมที่มองต่างกันนะครับเขาบอกว่าศักยภาพก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่ดี ศักยภาพในที่นี้คุณเห็นได้ชัดเลยว่าการท่องเที่ยว ภาคการท่องเที่ยวของไทยมีศักยภาพมากกว่ามากๆ พวกเขาค่อนข้างเก่งทางด้านนี้ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่ง ไม่เช่นนั้นเวียดนามเอง หรือแม้แต่กัมพูชาเอง ก็ทำการท่องเที่ยวแบบไทยได้เหมือนกันจากทรัพยากรที่มี แต่ในความเป็นจริงมันยังทำไม่ได้เลย แต่ที่พูดมาก็อาจจะมีส่วนที่ถูกนะ ถ้าสามารถเจริญเติบโตได้แบบราบรื่นแบบไทย ก็อาจจะมีการพัฒนาในระดับที่ใกล้เคียงกับไทยกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้อย่างแน่นอน แล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบการเล่าคอมเมนต์ในสไตล์นี้นะครับ สามารถติดตามและรับชมกันต่อในหัวข้อถัดไปได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปวิดีโอหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ